คำถามที่ผมจะถามลูกค้าหลังจากที่โค้ชชิ่งไปแล้วประมาณ 1 ชั่วโมง ก่อนที่จะจากกันเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยมีความรู้สึกว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนั้น ควรที่จะออกมาจากปัญหานั้นได้แล้วคำถามนั้นก็คือคำถามว่า คุณอยากจะมีอายุจนถึงกี่ปี คำถามนี้มันอาจจะดูเหมือนประมาณว่าเฮ้ยเราไปแช่งเขาหรือเปล่า มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการแช่งในเรื่องความตายเลยนะครับ แต่บางครั้งอ่ะในการที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยลองไปคิดถึงจุดสุดท้ายของชีวิตเนี่ยมันจะทำให้เขาได้ย้อนกลับมาเฮ้ย มันสำคัญมากนะที่จะตั้งคำถามเนี่ยเพื่อนๆลอง เขียนมาในคอมเมนต์ก็ได้นะครับว่าเพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆน่ะคิดว่าจะอยู่บนโลกนี้จนถึงอายุกี่ปี เขียนคำตอบแรกมาก่อนนะ โอเคนะครับ คำถามต่อมาที่เพื่อนๆลองสามารถที่จะถามคำถาม แล้วผมก็ย้อนกลับไปที่ลูกค้าว่าเช่นลูกค้าบอกว่าผมคิดว่าจะอยู่ได้ถึง85ปี ผมก็จะย้อนกลับไปถามว่า มั่นใจไหมครับว่าจะอยู่ได้ถึง85ปี เพื่อนๆคิดว่ายังไงครับ อายุที่เราคิดว่าเราจะอยู่ถึงมั่นใจ 100% ไหม ว่าจะอยู่ถึง และต่อมาณปัจจุบันเนี่ยเพื่อนๆอายุกี่ปี เช่นเพื่อนๆบอกว่าอายุ40ปี45ปี50ปีอะไรก็แล้วแต่ ลองคำนวณดูนะครับ85ใช่ไหม ลองคำนวณดูนะครับ85ลบอายุปัจจุบัน เวลาที่เพื่อนๆเหลืออยู่เนี่ยเหลืออยู่กี่ปี เวลาแต่ละวินาทีแต่ละนาทีสำคัญมากนะครับ ถ้าเราเกิดเราย้อนกลับไปที่ผมถามเพื่อนๆว่ามั่นใจไหมครับว่าจะอยู่ได้ถึงอายุที่เพื่อนๆเขียนเอาไว้อะ และถ้าไม่มั่นใจเพื่อนๆมั่นใจได้ยังไงว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นพรุ่งนี้เราจะอยู่บนโลกใบนี้ไหมเพราะฉะนั้น แก้ไขปัญหาที่อยากจะแก้ตั้งแต่วันนี้